ในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้งหลายครั้ง โดยปริมาณฝนทั้งปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าฝนตกน้อยกว่าค่าปกติ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดการณ์ว่าต้องเผชิญกับภัยแล้งยาวนานกว่าปีที่ผ่านๆมา ไปจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือกอนช จึงเกิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า สามสิบ หน่วยงาน ทำงานร่วมกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ตรงจุด พร้อมเชื่อมโยงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายด้านการเกษตร ทั้งในเขตและนอกเขตชลประทานทั่วประเทศ โดยเฉพาะการป้องกันไม่ให้ประชาชนต้องขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ซึ่งต้องมีน้ำสนับสนุนอย่างน้อยจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามข้อสั่งการของรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้เห็นชอบมาตรการแก้ไขปัญหาภัยแล้งดังนี้ หนึ่ง ควบคุมแผนการจัดสรรน้ำช่วงฤดูแล้งอย่างเคร่งครัด ให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ ตามลำดับความสำคัญ สอง เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำรองรับฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการรณรงค์ประหยัดน้ำในทุกภาคส่วน ทั้งภาคครัวเรือน ลดปริมาณการใช้น้ำในชีวิตประจำวัน รณรงค์ให้เกษตรกรใช้น้ำอย่างประหยัด และหมุนเวียนการใช้น้ำให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด รวมถึงภาคอุตสาหกรรม ในการใช้น้ำตามหลัก สาม อาร์ สาม ควบคุมการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งในลุ่มน้ำสำคัญสำคัญที่มีปริมาณน้ำต้นทุนจำกัด ได้แก่ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือเกษตรกร เพื่อควบคุมการปลูกพืชฤดูแล้งให้เป็นไปตามแผน ควบคุมการลำเลียงน้ำ โดยไม่ละเลยพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจ ลุ่มน้ำภาคตะวันออกในพื้นที่ อี อี ซี หาแหล่งน้ำสำรองเพิ่มขึ้น เช่น การซื้อน้ำจากภาคเอกชน เชื่อมโยงวางท่อโครงข่ายเติมน้ำในสามอ่างเก็บน้ำหลักเพื่อเป็นแหล่งน้ำสนับสนุนให้จังหวัดระยองและชลบุรี สี่ การแก้ไขปัญหาน้ำเค็มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง เพื่อให้ค่าความเค็มน้ำที่สถานีสูบน้ำสำแลอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำประปา และแม้ว่ารัฐบาลจะได้วางมาตรการไว้ล่วงหน้าอย่างเข้มข้นแล้วก็ตาม ยังพบว่ามีบางพื้นที่ได้รับผลกระทบภัยแล้งจากสถานการณ์ฝนตกน้อยต่อเนื่องซึ่งนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยและให้ความสำคัญในการเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือ โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานภายใต้กอนช.มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมทั้งได้เร่งดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำช่วงฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ตามที่คณะรัฐมนตรีสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมด้วย อาทิ การเจาะบ่อบาดาล จัดหาแหล่งน้ำผิวดิน วางท่อน้ำดิบ สถานีสูบน้ำ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ขณะเดียวกันพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกำชับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเร่งขับเคลื่อนดำเนินมาตรการต่างๆต่อเนื่องก่อนเข้าฤดูฝนควบคู่กันด้วยเพื่อเตรียมความพร้อมและเป็นการทำงานในเชิงป้องกันล่วงหน้าอาทิคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงอุทกภัยรายเดือนกำหนดแผนการเพาะปลูกข้าวในพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางระกำให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวทันก่อนฤดูน้ำหลากจัดทำเกณฑ์การบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำตรวจสอบสภาพอาคารชลศาสตร์ระบบระบายน้ำสถานีโทรมาตรวัดน้ำฝนตรวจสอบสิ่งกีดขวางทางน้ำเตรียมความพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือในการให้ความช่วยเหลือพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยซ้ำซากสร้างการรับรู้กับประชาชนกรรมการลุ่มน้ำคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดเกณฑ์การแจ้งเตือนภัยเป็นต้น กองอำนวยการน้ำแห่งชาติจะยังคงติดตามสถานการณ์น้ำกำกับดูแลพร้อมเตรียมแผนปฏิบัติการรองรับทุกปัญหาน้ำของประเทศและให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดความมั่นคงทั่วถึงและยั่งยืน